ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว iPad Gen 6 ครับผม เปิดไม่ติดครับ ลูกค้าทำชาร์จแบตแล้วก็ดับไปครับ อาการก็คือ IC ชาร์จมีปัญหาครับช็อต ตอนนี้เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับผม ชาร์จแบตเข้าครับ ปกติครับ โอเค ชาร์จแบตเข้าปกติ ใช้ได้ปกติครับกล้องหน้ากล้องหลังลำโพงใช้ได้ปกติหมดเลยครับผม โอเคครับ ฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ ใครมือถือมีปัญหา iPad iMac MacBook มีปัญหาก็มาหาเราที่ได้นะครับ ที่ Smile IT Service นะครับผม ขอบคุณครับ